สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสิริพงศ์นะครับหัวข้อนี้เราอยู่กันที่ภาพรวมเศรษฐกิจสำคัญอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นอย่างนี้ในเทปก่อนหน้าเนี่ยนะครับเราพูดถึงการ ใช้วิชา Money Management นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ชาร์ตกันนิดนึงดีกว่านะอธิบายก็เขียนกันสักนิดนึง ของเดิมเนี่ยเราให้ความสำคัญกับวิชาสัดส่วนที่พอดีนะครับ ซึ่งสัดส่วนที่พอดีเนี่ยจะให้ความสำคัญกับการวางแผนล่วงหน้า ว่า เราจะมีถูกไอ้ถูกเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกเวลาเราเสี่ยงถูกใช่ไหม เราก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ปัญหาคือว่าให้เรารองรับความผิดพลาด ผสมกับความไม่แน่นอนที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ คราวนี้สิ่งที่เราจะต้องพยายามจะประยุกต์ใช้หลังจากที่เรารู้แล้ว Money Management เราอาจจะผิดได้คราวนี้ไอ้วิชาเนี่ยมันต้องมาแมทกับอะไรแมทกับเรื่องของการคาดการณ์ การคาดการณ์นะ ซึ่งการคาดการณ์เนี่ยที่ดีแล้วเนี่ยเราจะทำให้ลดปัญหาแก้ปัญหาเราจะทำยังไงนะครับสิ่งที่สำคัญเนี่ยให้เราหัวใจสำคัญเลยนะที่เราต้องเรียนภาพรวมเศรษฐกิจเพราะอะไรเพราะว่าหัวใจสำคัญก็คือว่าให้เราวิเคราะห์สิ่งที่ ระยะยาวคาดการณ์ง่าย ถ้าระยะยาวคาดการณ์ง่ายเนี่ยนะครับ มันจะมีเคสอย่างนี้ คือ ใครที่ลงทุนมาแล้วจะเข้าใจนะครับ คือ คำว่าระยะยาวคาดการณ์ง่ายเนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่าจริงๆแล้วเราคาดการณ์ระยะสั้นเนี่ย ระยะสั้นเนี่ยมันอาจจะคาดการณ์ยาก พอดีว่าในหลักการลงทุนในสินทรัพย์ที่มันมีสภาพคล่องผันผวนสูงนี่ก็เราต้องยอมรับว่าในระยะสั้นเนี่ยราคามันจะผันผวน และเราคาดการณ์ให้เป๊ะๆเนี่ยไม่ได้ คืออย่างนี้ครับผมแชร์ดีนะจริงๆหลายๆคนเข้ามาลงทุนเนี่ยก็จะเริ่มอยากจะเป็นนักเก็งกำไรก่อนเพราะรู้สึกว่ามันได้เห็นผลลัพธ์เร็วแต่ การที่เราจะประสบความสำเร็จในการลงทุนระยะสั้นหรือเก็งกำไรอ่ะผมว่ามันยากกว่าการเป็นนักลงทุนระยะยาวมันยากกว่าการลงทุนเป็นระยะ มันยากง่ายในเรื่องของวิธีนะครับผมว่าการเก็งกำไรระยะสั้นหลายๆคนที่เราไปพบเจอคนที่ประสบความสำเร็จในการเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าหลายๆคนเก่ง แล้วมันไม่ใช่แค่มีความรู้มันอยู่ในระดับว่ามันเป็นสัญชาตญาณเขาเลยอ่ะ คือมันลึกซึ้งกว่านั้นนะมันไม่ใช่มีเพียงแค่เทคนิคแค่ความรู้แต่หลายๆคนเนี่ยมันจะมีสัญชาตญาณประสบการณ์ ที่จำเป็นต้องทำให้ได้อยู่ซึ่งมันลึกซึ้งแต่ว่าการคาดการณ์ระยะสั้นนั้นมันเป็นสิ่งที่ มันตอบโจทย์เรื่องของความต้องการระยะสั้นของผู้คนโดยธรรมชาติแต่การลงทุนระยะยาวโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยวิธีการง่ายกว่า แต่ยากที่จิตใจอย่างนี้ดีกว่านะไอ้ระยะยาวเนี่ยมันยากที่ใจ แต่ระยะสั้นเนี่ย มันยากที่ วิธีการกับการคุมคุณภาพอ่ะ ยากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมองหา อะไรที่ระยะยาวคาดการง่าย หมายความว่า ระยะสั้นเนี่ยมันอาจจะผิดอ่ะแต่ระยะยาวมันถูกเนี่ยมันจะทำให้ถ้าเกิดว่าใครที่เข้าใจเรื่องกลยุทธ์หรือ money management เนี่ยเช่นนะครับสมมุตินะเวลาเราเสี่ยงซื้อหุ้นเหมือนใครที่เคยได้ยินหรือศึกษามามันจะมีกลยุทธ์หนึ่งเรียกว่า dollar cost average คือการทยอยออม ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนระยะยาวเนี่ยโดยที่เขาเลือกสินทรัพย์ที่ลงทุนระยะยาวมันใช่เราสังเกตฟังดูวิธีนี้มันง่ายเพราะว่าจริงๆเขากระจายความเสี่ยงเขาใช้ลักษณะคล้ายๆของ money management คือทยอยทีละนิดทีละนิดทีละนิดแต่กับคนที่สมมติว่าเขามีเงินลงทุนเริ่มต้น 100,000 บาทเนี่ยเขาซื้อ 100,000 บาทเลยคือจริงๆแล้วเขาเอาทั้งหมดไปเสี่ยงเลยแต่สมมติว่าใครที่มีเงิน 100,000 บาทแต่เขาทยอยซื้อทีละพันทีละพันทีละพันอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับใช้ money management ในสัดส่วนที่เล็กลงถูกไหม มันก็ safe ขึ้นและที่สำคัญคือมันก็ทำให้เวลาเราซื้อน้อยใช่ไหมครับความเสียหายต่อการซื้อหนึ่งครั้งมันก็ต่ำมันก็ทำให้สามารถทนทานได้สูงกว่า คราวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก่อนที่ภาพรวมเศรษฐกิจสำคัญยังไงคือจริงๆแล้วเราพยายามจะหาอะไรที่เป็นภาพรวมเศรษฐกิจ มันคือภาพอะไรมันคือสำหรับผมมันคือภาพระยะยาวหรือมันคือภาพใหญ่ นะครับผมอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึง ให้รู้ก่อนว่าโอเค การคาดการณ์ที่ดีเนี่ยเราจะต้องใส่ใจกับการคาดการณ์ระยะยาวผสมกับการคาดการณ์ระยะสั้นนะผสมกันนะผสมกัน เพื่อที่ว่าจะลดความผิดพลาดลง ถ้า เราเน้นคาดการณ์ระยะสั้นเราจะเหนื่อยนะจะมีความถี่ของการผิดพลาดสูง ถ้าเรานึกถึงวิชา Money Management ก็คือว่า ตอนที่ผมบันทึกเทปแบบผมให้ดูว่ามันจะมีคนที่ลงทุนระยะสั้นแบบถือครองแค่5วันเขาแพ้ติดกันถึง38ครั้งจำได้ไหม แล้วใครที่ลงทุนแบบเป็นรอบ style cycle ก็ถือประมาณ60กว่าวันเนี่ยเขาแพ้ติดกันแค่6ครั้งอารมณ์ประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องความถี่เรื่อง loss มีผลด้วยนะครับอ่ะ คราวนี้ ภาพรวมเศรษฐกิจมันสำคัญโอเคนะภาพรวมเศรษฐกิจเนี่ยมันคือมาตอบโจทย์ทำให้เราคาดการณ์ระยะยาวนะครับ คราวนี้ภาพรวมเศรษฐกิจเนี่ย มันส่งผลยังไงสำหรับใครที่ลงทุนในตลาดหุ้นอีก คืออย่างนี้ครับเราพูดถึงสินทรัพย์ในตลาดหุ้นเนี่ยมันก็จะมีหุ้นอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งไอ้จำนวนหุ้นเนี่ยโดยธรรมชาติบริษัทเราผมไม่จินตนาการนะครับอันนี้คือตลาดหุ้นแล้วกันนะมันก็มีหุ้นอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้ว จำนวนหุ้นเนี่ย มันส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยเพิ่มไม่ค่อยลดหรอกแต่เรานึกถึงหุ้นดีๆสักตัวหนึ่งก็ได้นะเดี๋ยวทั้งตลาดมันจะงงสมมติถึงหุ้นดีๆสักตัวหนึ่งโดยธรรมชาติหุ้นเนี่ยมันก็มีจำนวนหุ้นเท่าเดิม โอกาสที่จำนวนหุ้นจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนี่ยมันจะมีกรณีพิเศษนานๆทีแต่ถามว่าราคาหุ้นมันผลักดันเพิ่มขึ้นไปได้อย่างไรมันเป็นเพราะว่าคนเนี่ย เข้ามาเล่นหุ้นตัวเดียวกันเยอะๆมันเป็นเพราะคนเนี่ยเข้ามาเล่นหุ้นตัวเดียวกันเยอะๆยังไงเอ่ย ที่ผมเล่าตอนอย่างนี้นะ เราจินตนาการว่า ถ้าเราเข้ามาเล่นวงไพ่ก็ได้ วงไพ่ก็ได้วงไพ่เลยคนน่าจะอินสุด เราเข้ามาเล่นในวงไพ่นะครับ ถ้าเกิดว่าเจ้ามือมีเงินอยู่100บาท แล้วคนในวงไพ่เข้ามาคนแรกใส่มาเงินอีก100คนนี้200คนนี้300คนนี้400จะเกิดอะไรขึ้นครับเท่ากับมันจะมีเงินสะพัดหมุนเวียนในเนี้ยเยอะขึ้นไหม เยอะขึ้นเลย แต่จำนวนหุ้นเท่าเดิมไหมเท่าเดิมแต่ว่ามีจำนวนเงินเยอะขึ้น โดยธรรมชาติเลยเวลามันเงินเท่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ จำนวนหุ้นมีจำกัดแต่มีจำนวนเงินเข้ามาลงทุนเพิ่มขึ้น supply เท่าเดิม demand มากขึ้นโดยธรรมชาติมันก็จะผลักดันให้ไงครับ price มันก็จะเหวี่ยงตัวขึ้น นะแต่ถ้าเกิดว่ามีคนเกิดได้กำไรอ่ะ ได้กำไรแล้วมันเดินออกจากวงไพ่แล้วเก็บกำไรออกไปตอนแรกเอาลงมา200ได้กำไรไป400แล้วมันเอาเงินออกจากระบบแสดงว่าระบบโดยรวมเงินลดลงไหม ลดลง คราวนี้จำนวนหุ้นมีเท่าเดิมเลยอ่ะแต่ว่า demand ลดลงเกิดอะไรขึ้น price มันก็เมื่อกี้ขึ้นใช่ไหมอันนี้ price มันก็ลงแค่นั้นเอง price มันก็ลงแค่นั้นเองดิ่งหัวลงเลยอ่ะ แล้ว การลงทุนเนี่ยในประเทศเนี่ย มันก็จะมีเงินอยู่2กลุ่มแล้วกันแบ่งง่ายๆ กลุ่มแรกเลยคือกลุ่มเงิน ใน ประเทศ เช่นอะไรบ้าง เช่นพวกเราเนี่ยนักลงทุนรายย่อยเนี่ย ใช่ป่ะ มีอะไรอีกอะสถาบันกองทุนเนี่ยบางคนซื้อ LTF RMF ก็คือกองทุนในประเทศเราเนี่ยแหละ ใช่ป่ะ กองทุนในประเทศเราเองอ่ะ นะครับอาจจะเป็น prop trade อ่ะ นะครับ ซึ่งมันก็จะมีเงินก้อนนี้ก้อนหนึ่ง ซึ่งในตลาดหุ้นวันที่ผมบันทึกเทปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วตลาดหุ้นถูกขับเคลื่อนโดยเงินในประเทศเองก็คือคนที่ไม่ได้เล่นหุ้นเองไปซื้อกองทุนกองทุนเอาเงินมาซื้อหุ้นอีกทีหนึ่งมันก็ถูกขับเคลื่อนด้วยวิธีการนี้ ซึ่งมันก็มีเงินขนาดหนึ่งแต่มันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่า มันมีเงินจากต่างประเทศ ซึ่งก็เหมือนกันนะต่างประเทศก็มามันก็มีรายย่อยอ่ะเหมือนเราไปลงทุนต่างประเทศอ่ะ แล้วมันก็มีกองทุนเหมือนกัน จากต่างประเทศเหมือนกันอาจจะมี prop trade เหมือนกันก็ได้อันนี้ไม่รู้นะครับจากต่างประเทศเข้ามา เมื่อเงิน2ตัวเนี่ยมันบวกผนึกกันมันก็เยอะไหมก็เยอะกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดหุ้นก็จะขึ้นแรงถ้าเราไปดูสถิติเลยก็คือว่าทุกครั้งที่มันมีเงินจากต่างชาติเข้ามาเนี่ยนะครับตลาดหุ้นจะสามารถบวกได้ไกลแล้วก็ยาวนานแล้วก็รุนแรงเพราะฉะนั้นเนี่ย ภาพรวมเศรษฐกิจเนี่ยนะครับมันจะจูงใจให้ เงินของต่างชาติเนี่ยไหลเข้ามาในตลาดทุนประเทศไทยด้วย จะไหลเข้ามาในตลาดทุนของประเทศไทยด้วยซึ่งจำเป็นไหมจำเป็น เพราะมันจะทำให้ราคาสินทรัพย์เพิ่มขึ้นตอนที่เราเรียนกันในเทปแรกเราบอกว่าการที่เราจะอยู่ในโลกทุนนิยมสิ่งที่สำคัญคือเราต้องสะสมสินทรัพย์ที่ในอนาคตคนจะต้องการมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งการที่คนมันมาแย่งกันซื้อยิ่งเยอะยิ่งดีถูกไหม งั้นภาพรวมเศรษฐกิจต้องดี อ่ะคราวนี้ guideline จริงๆแล้วภาพรวมเศรษฐกิจเนี่ย หลักการโดย basic ที่เราอยากรู้เนี่ยมันมีอะไรนะครับ ถ้าเราพูดถึงภาพรวมเศรษฐกิจโดยรวมเลยที่เราอยากรู้มันมีอยู่แค่นี้แหละ จริงๆภาวะเศรษฐกิจมันก็ basic มากๆนะ มันก็คือมีแค่นี้ มี ถ้าจะแบบง่ายๆก็ดีกับแย่ใช่ปะดีกับแย่ แต่คราวนี้เนี่ย ดีกับแย่เนี่ยผมก็จะแบ่งอีกนิดนึง แล้วก็จะไปแบ่งซอยย่อย มันก็จะมีแบบช่วงที่แบบเริ่มดี คือมันเป็นไซเคิลนะจริงๆมันผ่านช่วงแย่มาก่อนมันก็เลยมีช่วงเริ่มดี ตรงนี้นะผมเรียก สภาวะหนึ่ง สิ่งที่สำคัญเนี่ยภาพรวมเศรษฐกิจเนี่ยมันดียังไงคือเราจำเป็นต้องเข้าใจวัฏจักรก่อน คือโดยธรรมชาติเอาสายธรรมะเลยอะทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะไม่มีอะไรถาวรหรอกไอ้สินทรัพย์อะไรมันจะขึ้นไปตลอดไม่ลงมันไปไม่ได้ แม้แต่ว่าที่ดินที่เราคิดว่า เฮ้ยที่ดินมันมีอยู่อย่างจำกัดว่ะประชากรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยราคาที่ดินน่าจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยแต่มันก็เป็นเรื่องตลกนะครับที่สุดท้ายวิกฤตของโลกส่วนใหญ่เกิดจากวิกฤตราคาอสังหาอย่างเช่นซับไพรม์อย่างนี้เห็นไหมก็เป็นวิกฤตราคาอสังหาแล้วราคาอสังหาก็ลงได้ หรือแม้แต่ประเทศญี่ปุ่นที่เป็นประเทศที่เริ่มมีคนสูงอายุเยอะแล้วก็มีการเกิดต่ำทำให้ ที่ดินในเขตเมืองคนเริ่มไม่ได้ต้องการกลายเป็นว่าราคาอสังหาในเขตเมืองราคาลดลงเพราะว่าการที่ต้องจ่ายภาษีเพิ่มขึ้นไม่คุ้มไปอยู่ต่างจังหวัดอยู่ชิลๆค่าแรงถูกค่าครองชีพต่ำกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับราคาอสังหาก็ลงได้มันไม่จำเป็นต้องขึ้นไปตลอดคือทุกอย่างมีดีมีแย่นะ เสร็จแล้ว มาสู่ ช่วงที่แบบชอบที่สุดเลยก็คือช่วงนี้เห็นไหม สภาวะที่2ก็คือเป็นแบบว่า โซน2นี่ก็คือแบบโอ้เศรษฐกิจ ดีมากนะ1นี่คือเริ่มดี2นี่คือดีมากอ่ะใช่ป่ะเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ต้องอะไรก็ตามด้วยเริ่มแย่ใช่ป่ะ จากเคยเติบโตแล้วก็เริ่มไม่เติบโตแล้วล่ะแต่ก็แบบ หดตัวเล็กๆแล้วก็กลายเป็นแย่จริงจัง <laughs> แล้วก็กลายเป็นแย่จริงจัง คือภาวะเศรษฐกิจเนี่ยมันก็มีแค่นี้แหละ ใช่ป่ะ มันก็กลายเป็นแบบเริ่มแย่ เสร็จแล้วพอสภาวะ4ก็คือแย่จริงจัง สภาวะ4ก็คือแย่จริงจัง คราวนี้แต่ละสภาวะเนี่ย การเลือกสินทรัพย์ลงทุนเนี่ยมันแตกต่างกัน การเลือกสินทรัพย์ลงทุนเนี่ยมันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไอความสำคัญของการวิเคราะห์เศรษฐกิจเช่นนะถ้าเราจะลงทุนในหุ้นเราก็ควรจะรู้ก่อนว่าเฮ้ยวัฏจักรเศรษฐกิจตอนนี้มันอยู่1 2 3หรือว่า4ซึ่งบางสภาวะตลาดหุ้นอาจจะไม่เหมาะลงทุนก็ได้ เพราะว่าภาพรวมมันไม่อำนวย นะพอภาพรวมไม่อำนวยเฮ้ยเราไม่ action ดีกว่านะครับอันนี้ก็คือความสำคัญแหละของการจะที่เราจำเป็นต้องจะเรียนรู้นะครับเรื่องภาพรวมเศรษฐกิจซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเรียนในเทปถัดไปครับ